สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับอยู่กันในรายการวันนี้โซนิกเก็บอะไรนะครับ เรามาทายกันดูนะฮะว่าวันนี้จะเก็บอะไรเอ่ย วันนี้มีอัปเดตที่เป็นนี่ Hoverboard นะครับโซนิกไม่วิ่งแล้ว แต่มี Hoverboard มี skin ด้วยเหรอ อันนี้น่าจะ skin เก่า Hoverboard เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งขอดูก่อน ขอดูก่อนเดี๋ยวสิ โซนิกเก็บอะไร อันนี้ที่ต้องเก็บใช่ไหมเนี่ย อ๋อ มันเป็นอันนี้มาจากเกมเลยครับ ใช่ไหม มันเป็นก้อนกลมๆ ไม่รู้คืออะไร เป็นแสงอะไรสักอย่างหนึ่ง มาจากตัวเกมเลย ปลดล็อก hoverboard นะครับวันนี้ อ๋อ มี2 part part 1 part 2 นะครับ part 2 เก็บอันนี้ part 1 เก็บอันนี้หรือเปล่า ทำไม part 2 มาก่อนเมื่อกี้ part 2 อันนี้คือ part 1โอ้ skin สวย Epic Epic Legendary ปลดล็อกใช้อันนี้ครับ ซึ่งมันคืออะไร แต่อันนี้คืออันเมื่อกี้ แล้วมัน part ไหนก่อน อันนี้คือปลดล็อกเชานะฮะ ปลดล็อกเชา4ตัว แล้วก็ปลดล็อก Super Prize Red Lock นะครับของเจ้า Knuckles hoverboard ของนาย นายต้องมาเก็บ วันนี้เราจะมาวิ่งเก็บเจ้าก้อนนี้กัน ใช่แล้ว ก้อนหนึ่งได้ 25 นะครับ ผมเก็บไปเรื่อยๆ มีเยอะแค่ไหนก็ไม่รู้ ได้มา 125 แล้ว เหมือนจะไม่ยาก แต่ต้องเก็บเป็นหมื่นใช่ไหมเมื่อกี้ เป็นหมื่นเลย มันจะยากตรงนี้แหละ มีให้เก็บทั่วไปนะครับ ตามทางเก็บไปได้เรื่อยๆ บนอากาศมีไหม ข้างบนตรงนู้น เครื่องบิน เอาเครื่องบินใช้ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวสิ เครื่องบิน เครื่องบิน นี่เครื่องบินยังใช้ได้อยู่ ไป Knuckles ขับเครื่องบิน ได้เลยครับ ผมจะขับเครื่องบินไป ดูข้างบนว่า มีที่ให้เก็บไหม รู้สึกว่าจะมีนะครับ ลอยอยู่กลางอากาศตรงนี้ อ๋อ เราสามารถยิงได้ ผมลืมไป แป๊บนึงครับ โอ้โห นี่มหัศจรรย์มาก เราไม่ต้องวิ่งเก็บแล้ว ยิงให้มันโดนหน่อย Knuckles อ๋อ โทษผมทำไมครับ คุณขับเองนี่ครับ เฮ้ย บังคับยากแฮะ นี่ เก็บง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ ผมว่าโซนที่ 5 น่าจะมีเยอะ ไป Knuckles ไปประตู warp หน่อย ข้างล่างตรงนี้ก็มีครับ จอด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 ยิงก็ได้ ยิงก็ได้ นี่ โซนที่ 5 ขับเครื่องบินเข้าไปเลย ประตู warp อยู่ไหนเนี่ย ไป นี่ตั้งแต่มีเครื่องบินนะฮะ ทุกอย่างก็ง่ายขึ้น เอ๊ะ นี่อะไรเนี่ย ตรงกลาง เดี๋ยวค่อยมาดู Freestyle Rider อ้าว What ทำไมหายไป world ที่ 5 ของผม 10 Rebirth Work in Progress นะครับกำลังปรับปรุงโธ่โซนที่ 5 ไปไม่ได้แล้ว โอ้โชคร้ายหน่อยนะครับ โซนที่ 5 ปิดไปแล้วไม่เป็นไร ขอดูตรงนี้หน่อย อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ ที่โชว์เฉยๆ ว่า hoverboard มันเจ๋งขนาดไหน คือเขาทำสวยนะแบบนี้ทำดีนะครับ มันจะมีตรงโซนไหนอีกอะในเมื่อโซนที่ 5 ปิด อันนี้คือที่สู้กับเจ้าเมทัลใช่ไหม ใช่ ผมยังไม่ได้มาสู้อันนี้เลย อยู่ในเซิร์ฟ beta เซิร์ฟทดสอบนะครับ World 1.5 มีไหม World เจ้ากบ ไปดูซิ นี่โลกใต้น้ำโซนโลกใต้น้ำ เหมือนจะไม่มี แล้วประตูสู้บอสตรงนี้ ก็ไม่ต้องสู้ใช่ไหม ผมปลดล็อกมาแล้ว ไม่มีฮะไม่มีตรงนี้ ไปดูที่ Emerald Hill สิ โซนที่3มีไหมเฮ้ยข้างบนมีข้างบนมี ไปเครื่องบิน ไปเลยนะเข้า นี่ตีลังกาเลยมาด้านนี้ อ่าฮะ ง่ายมากง่ายมาก ยิงให้โดนยิงให้โดน มีอีกไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ยิงให้โดนยิงให้โดนนั่นนั่นนั่น รีนานไหม ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ ไม่ต้องวิ่งแล้วฮะ เก็บด้วยเครื่องบิน นี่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  4,200แล้วแป๊บเดียว easy easy หมดแล้วอ่ะ ไปเก็บข้างล่างไปตรงนี้ อ๋อฮะยิงรัวยิงรัวยิงเลย <laughs> ไม่ต้องวิ่งแล้ว มีเครื่องบินมันดีอย่างนี้นี่เอง 5,500 แล้ว ได้อะไรมา นี่เครื่องบินไต่ไม่ได้ อ่ะ ไม่ถึงด้วย speed ไม่พอ ขอ speed เพิ่มหน่อยเราล็อก speed เอาไว้อยู่ ตรงไหนเนี่ย เอาสัก60อันนี้ก็60เยอะไปเดี๋ยวเลย นี่นี่ เก็บให้หมดก่อนเก็บให้หมดก่อน ค่อยไปดูทีเดียว น่าจะไม่ยากอัปเดตนี้ ไม่ถึง เครื่องบินง่ายสุดแล้ว มาเครื่องบินต่อ ชนอีกแล้ว <laughs> มันบินยาก แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ต้องฝึกบินก่อน อย่าชนต้นไม้นะ ข้างบนข้างบน รีกลับมาแล้วใช่ไหม เต็มไปหมดเลยฮะตรงนี้ นี่ อย่าชนอย่าชนอย่าชนนะเข้า ใจเย็น มันขับยาก โอ้โหรัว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 หมดเลยรัวหมดเลย ยิงแม่นมากจะ10,000แล้วฮะ หลบมาข้างล่างนี้ วนกลับไป ข้างล่าง โอ้โหชนต้นไม้ อ่ะต่อเนื่องตรงนี้ จะ10,000แล้วจะ10,000แล้ว มันลด speed ไม่ได้ก็ต้องยิงไปเรื่อยๆฮะ วนมาวนมา <laughs> มีเครื่องบินมันดีที่สุด ง่ายมาก 10,000แล้วเหรอ ชน โอเค บินตรงนี้ 10,000แล้ว ได้อะไร ข้างบนตรงนู้น เก็บง่ายแฮะ อ่าฮะ มา ตรงนี้เยอะมาก โซนนี้โซนเดียวก็เยอะแล้วฮะ ไม่ต้องไปไหนเลย ขับผ่านวง ได้แต้มอีก เลี้ยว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 หน่อย เลี้ยวเยอะๆหน่อย อ่าฮะ วนกลับวนกลับ พลาดไปอันหนึ่ง นี่ เก่งมากนะโค ขับเครื่องบินเก่งมาก อ่าฮะ 25,000 ข้างล่างเพียบเลยตรงนี้ รัวเลยรัวเลย นั่นแหละ รัวไปเลยครับ วนมา ตรงนี้อีก ด้านนี้ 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 ด้านขวา นี่ ข้างบน อ่าฮะ <laughs> เฮ้ย มันดี เหมือนเป็นเกมยิงไปเลย ไม่ใช่โซนิกแล้วเนี่ย โอ้ จนได้ ไม่เป็นไร สตาร์ทเครื่องใหม่ ไปกันต่อ ด้านนี้ ด้านนี้ เดี๋ยว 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 ลงก่อน ลงก่อน อ่ะฮะ มาด้านนี้ อันนี้เหลือ3อัน ได้ละ 25,000 ทำไมไม่ขึ้นมา โอเค ขอไปดูหน่อยฮะว่าปลดล็อกอะไรบ้าง อ๋อ ได้เชามา3ตัวแล้ว เราต้องการ 75,000 ครับ โอเค ทำไมมันเป็น part 2ก่อนนะ อันนี้คือ part 2อ๋อ switch to part 2อันนี้คือ part 1มี2 part ในอัปเดตเดียว ไม่ทยอยปล่อยด้วยนะ ปล่อยมาทีเดียวเลย ไม่ต้องกักกันเลย เราได้เชามาเมื่อกี้ เจ้าเชาช่วยคูณไหม ถามหน่อย คูณในการเก็บไหม ตัวไหนเนี่ย รับหรือยัง รับแล้ว ไม่คูณฮะ ตรงแท่น reskill มีคูณไหม ไปดูหน่อย จะได้ไม่เสียเวลา แท่น reskill event ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยมีอีเวนต์อยู่แต่ในนี้ไม่มีครับ 1 2 3 4 5 6 อีกแล้วอ่ะ เหมือนครั้งที่แล้วเลยเหมือนจะไม่มีครับ คือมีขึ้นตรงนี้ มีขึ้นตรงนี้ แต่ว่าด้านนี้ไม่มี รีไปก็ไม่เจอ น่าจะไม่มีครับ <laughs> เปลืองเปลืองเปลือง โอเค ไม่เป็นไร อยากลองดูว่าขี่ hoverboard จะเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเก็บอันนี้ต่อ part 2นี่ดีใจด้วย Knuckles ขี่ยังไง ขี่ยังไง hoverboard นี่ อ่ะฮะ โอ้ เฮ้ย โอ๊ยกระโดดไม่สูงอะ่ะ แล้วเก็บยังไงเนี่ย ชนเลย ใช้วิธีการชนครับ มันดีกว่าวิ่งตรงไหนเนี่ย อ๋อ มันชนอย่างนี้ได้เลย เฮ้ย มันมีท่าต่างๆด้วย มันมีท่าด้วยเมื่อกี้ใช่ไหม เหมือนจะเป็นท่า เออ นี่ เฮ้ย จริงด้วยครับ มันยากกว่าวิ่งนะ แต่เพื่อความเท่ครับ เพื่อความเท่ <laughs> เนี่ยชนอันเดียวแล้วก็เด้ง เอ๊ะ อันนี้เก็บอะไร อ๋อ เก็บ part 2 เก็บ part 2 อย่าบอกนะว่ายากขึ้น ถ้ายิงแล้วจะเป็นของ part ไหน part 2โอ้เออ part 1ฮะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เราต้องใส่บอร์ดครับ ต้องใส่ hoverboard ในการเก็บถึงจะได้ โอ้โห ยากกว่าเดิมอีก แล้วปลดล็อกกันแล้วเท่าไหร่ 299 เดี๋ยวนะ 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 เขาทำไว้เพื่อการนี้ใช่ไหมอันนี้ <laughs> เหมือนจะใช่ มันมีท่าไหมเนี่ย เอ้ย เหมือนจะมีท่าทำได้ เดี๋ยวนะ เออ อ่าฮะ นี่ เป็นไง เป็นไง เออ นี่ เท่ไว้ก่อน เท่ไว้ก่อน แล้วก็ลงมาด้านนี้ สีน้ำเงิน 499 จริงๆ สีเหลืองก็สวยนะ สีเหลืองด้วยดีกว่า มา 499 เอ๊ะ อันนี้คือชุดเหรอ Rider Knuckles 699 เออ เอาชุดมาดีกว่า เรียบร้อย Rider Knuckles ต่างกันยังไง ใส่แว่น แล้วก็เปลี่ยนรองเท้า <laughs> ขี่ hoverboard นี่ อ่าฮะ ขึ้นไปบน ขึ้นไปบน เน้นสวย เน้นเท่ม้วนตัวทีหนึ่ง โอ้ชน แต่ข้อดีก็คือชนแล้วไม่หลุดนะ ชนแล้ว hoverboard ยังอยู่ เครื่องบินชนแล้วหลุดไปเลย ชนตรงนี้ได้ไหม แถวยาไปเลยฮะ เออรัวรัวรัว อ่ะ โอเคครับ อัปเดตมาประมาณนี้นะฮะ กับ Sonic Speed Simulator นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ